สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับอ๋อวันนี้ผมมีข่าวจะบอกนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ก็คือวันนี้ผมอายุครบ แปด ขวบครับ แปด ขวบ นะครับ วันเกิดผมก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ทุกคนก็ อย่าลืมอวยพรวันเกิดผมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นกันนะครับ ชื่อเกมว่า Tom and Jerry Chase นะครับ ซึ่ง เป็นเกมแมวต่อสู้นะครับ เอ้ยลืมดูแอนิเมชัน ทุกผมอยากดูแอนิเมชันให้จบเลยอะแต่ว่า เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ อ่ะ คือได้นี้แล้วจะมีจะมีบอกทำไมเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันจะต้องได้อะ ฮะวันที่ห้าจะได้ตัวนี้เหรอ ตื้อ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  ขอไปดูในเป้หน่อยมีอะไรไอเทม อ๋อนี่ไงทดลอง ว้าวนักกระบี่ชุดขาวใช้เลยครับยืนยันเลยครับ ใช้ทันที เวอร์ชันนี้ได้ จึกเลิกเดี๋ยวก่อน ทดลองใช้ตัวอะไรดีอะ นักกระบี่ชุดขาวเป็นตัวอะไรอะ อ๋อนี่คือแมว เดี๋ยวอันนี้มัน skin เหรอ skin มั้ง ดาวน์โหลดเลยเอา ดาวน์โหลด ปึ๊บอ่าดาวน์โหลด นักกระบี่ชุดขาวนักกระบี่ชุดขาว เดี๋ยวนะมันใส่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปใส่แล้วกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า ผมเป็นเจ้าหนูเอ๊ะไม่เอาดีกว่า ไม่เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตึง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  อืมเอาผมไม่เคยใช้แมรี่เลยนะ แมรี่ โอ้ แมรี่แมรี่ สาวสวย เสร็จยังเพื่อน นี่จะมัวส่องอะไรเพื่อน หุ่นยนต์หนูตัวนี้นี่แหละ รอโอเค ได้เล่นแล้ว ตื่นตื่นตื่น เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าตัวนี้ใส่หูฟัง โหทุกคนมี skin อะแต่ผมไม่มี skin เพื่อนนักสืบอ๋อนี่ เชส ตามหาชีสและเค้ก สำรวจ สำรวจแป๊บ วันนี้ไงเจ้าตัวนี้สำรวจให้เอ้ยมีชีสอยู่ห้องห้องนี้ ฮะอ๋อนี่อันนี้มันพังออกไปก่อน ไม่มีเลยอะ ห้องนี้สำรวจทั่วแล้วห้องรับแขก ห้องรับแขกห้องรับแขก ตึงดึงตึงตึงดึงตึงดึงตึงดึงตึง ไหนอยู่ไหนนี่ ชีสถูกค้นพบอีกชีสถูกค้นพบอีกทีนึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูด้วย อ้าวจะเปิดทำไมเนี่ย ตึ๊ดโหมีการปั้งด้วยเมื่อกี้ โอ้โห เดี๋ยวผมจะไปห้องอาหาร เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเป็นเจ้าดูโอ้ยหลบหลบหลบ เอาเอาใครเปิดใครเปิด ห้องอาหารห้องนี้ห้องครัวห้องอเนกประสงค์ อันนี้ห้องอาหาร เอ้ยเอ้ย ตกใจหมดเลย โอเค โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปไปไปเร็วไปเร็ว อืมไม่โดนเลยอ๋อนี่โดนอยู่ ปึ๊บ อ่ะโอเคขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำหนูโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บโวยเจ็บโวย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฉันถูกไหมอะไรล่ะ เดี๋ยว นี่จะกระโดดไปไหน ฮึบ กระโดดไม่ขึ้น <laughs> กระโดดไม่ขึ้นเอา ฮะ ประประตู เอาเอาเอาเพื่อใส่ตรงนี้ เดี๋ยวนะประตูอะไรอะ ประตูเขียว ของใคร ประตูเขียว ไหนอะ อ่าประตูเขียวไม่มีมี อ๋อโดนโดน อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อย่าทำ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 ไปเลยไปเลยไป ไปเลยไป ไปไปห้องอาหารห้องอาหารห้องอาหาร ฮึบ ไป โอ้เพื่อนไม่สนใจเราเลยไปสนใจข้างล่างอ่ะ อึ๊บ ปักชีส เพื่อนมาช่วยเราเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอเคขอบคุณ เดี๋ยว ปักชีสแป๊บ โอเค โอเค เออ ไปไปพักพักพัก มาพักพัก ไม่เจ้าแมวอยู่ไหนเจ้าแมวอยู่ไหนโดนแน่โดน โดนรักษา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 ได้ไหม นี่รักษาอาหาร โอ้มันรักษายังไง จะรักษาเพื่อนเนี่ยจะรักษาเนี่ย ไม่เราจะเราจะกินอะไร ในนี้เปิดได้ โอ้โหได้ของเย่ มาอยู่ชั้นบนเหรออยู่ห้องอะไรอ่ะ ห้องเรียนไม่ใช่ <laughs> ห้องนอนห้องนอนใช่ไหม เออเดี๋ยวเปิดสิเว้ยเปิดเปิดจะกินอาหาร กินแป๊บ เออ ปุ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหไปจะเว้ย งำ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  เฮ้ย อืม เอาไม่ได้ไม่โดน อืด แตกแล้วโอ้ยอย่าเข้าประตู เออเอาเอาใครเข้าใครเข้าประตู ฮะ คนเข้าประตูหรือว่า เอ็ม วี พี เป็นคนเข้าประตูเข้ากระตู <laughs> เข้าประตู สงสัยละงงแล้วเนี่ยตอนนี้ ตึง โห ครั้งนี้ผมเป็นสี่เหลี่ยมเลย ผมก็ละเอออันที่เยอะที่สุดก็จะมีเอ้ยอันที่เยอะที่สุดก็จะเป็นไหวพริบดีนะครับ มีอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมได้แค่เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดเองอะ เอ้า อ้าว เอ้า กลับไปที่ห้องโถงแป๊บหนึ่ง กิจกรรมปลี ดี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  อ่าได้ก้อนหิมะสิบ สิบก้อน นะครับคณิวันรวบรวม ยังไม่ถึงอีก มันจะถึงตอนไหนเนี่ยตอนนี้ผมได้เท่าไหร่แล้วอะตัวเนี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่แหละ ได้อย่างนี้ทุกวันเลย ผมอะ เอ้าได้ไปแล้วอ๋อนี่ไงภารกิจ นี้ได้โหสามอันเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ ประจำสัปดาห์ สามร้อยสามร้อย ยินดีด้วยคุณได้รับไอเทมอ้าวภารกิจยังมีอีกเหรอ ประจำสัปดาห์ ยังไง ฮะ เอ้าเอามีหกร้อยเหรอ ตรงไหน ตรงไหนมองไม่เห็น เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แต่ว่าผมเลื่อนไปไม่สุด โอ้โห อันนี้หุ่นยนต์หนูตาดี เครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลคืออะไร ดื่มครั้งดื่ม หกหกครั้งโอ้โหจะได้อันนี้ ต้องอ๋อเหมือนเป็น quest นะครับทุกคนเป็น quest แลกเปลี่ยนไม่เอา ไม่เอาแลกเปลี่ยนไม่เอาแลกเปลี่ยน นี่กำจัดหนูสามตัวแล้ว แก้ไขชื่อเล่นแก้ไขรูปประจำตัวแก้ไขมี เปลี่ยนแล้วกัน โอ้เจ้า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 นก ตัวนี้ มีเจ้าปลาด้วย ปลาทองปลาทอง ตัวนี้ ตำแหน่งขวาตำแหน่งซ้าย ซ้ายทางนี้ โอ้โหตัวอื่นแสดงไม่ได้อ่ะ โห โอเคต่อไป ทำไมมันไม่ค่อยได้เลยอ่ะ เพราะอะไร โอเค อ่ะ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ อ่ะเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย